ไปเลยลูกหยิบเลยชอบรถคันไหนหยิบไป หยิบอุปกรณ์เอง หยิบเลยครับ หยิบเลยครับ ให้ยืมให้ยืมให้ยืมก่อนให้ยืม เอาทำเลยลูกทำเลย ติดสายออกแบบเองออกแบบเอง ออกแบบเอง ออกแบบเองออกแบบเอง ติดเลยติดยังไงล่ะอ้าวออกแบบเองไงครูไม่รู้ ต้องให้ลมมันรั่วไหมมัน หรือยังไง คิดเองคิดเองคิดเอง คิดเองออกแบบการทดลองเอง
จะเอาอันนี้ออกไหมครู
อ้าวไม่รู้
เอาออก
ลองออกแบบดู ใช้ได้ครับสกอตเทปใช้ได้ลูก
ขออนุญาตนะครับ มันไม่มีรถ
ลองออกแบบดูออกแบบดูครับลูก แบ่งกันแบ่งกัน น้องอุ๋งเสร็จแล้วเหรอลูกพร้อมแล้วใช่ไหม
แต่หนูต้อง
มีอะไรของหนูเป็นแบบไหนอธิบายครูสิ
เป็นรถคันใหญ่ครู
รถคันใหญ่เป็นไงอีก
ต้องเขียนประตูเยอะ
มีอะไรอีก คิดว่ามันจะเคลื่อนที่ไหม
ไม่เคลื่อนครู
บารมีกำลังติดอะไรอยู่ลูก
ติดรถเทปครับ
ติดเลยติดเลยมันต้องตรงไหมลูก
พี่สุวิ
ครับ
รถมันเนี่ยครูมันไปช้า ไปไกลเปล่าไปไกลเปล่า ดาดอุ้ย
ทำไมมันจึงแกว่งทำไมมันจึงตรงแก้ไขดิลูกแก้ไข แก้ไขสำหรับคนที่มันแกว่งอ่ะ ลองทดสอบก่อนนะครูให้ทดสอบก่อน ลองปล่อยดูเดี๋ยวจะเข้าสนามแข่งขันจริงนะครับ ไม่ไปเพราะอะไร ไปเพราะอะไร ลอยเพราะอะไร บางคนลอย <laughs> ลอยเพราะอะไรลูก อ้าวลอยอ้าวลอยแล้วไปเพราะอะไรแสดงว่ารถมันเป็นไง ลูกทำไมเมื่อกี้รถทำไมจึงลอยอ่ะ
มันเบา
มันเบาแบบไหนอ่ะแล้วแก้ปัญหายังไง จะแก้แบบไหนดี คิดว่าแก้ยังไงอ่ะลองคิดดิ แก้ยังไง ต้องทำให้รถเป็นยังไง ฮะ อ้าวใครตอบแทนเพื่อนได้ ตอบแทนเพื่อนเอาน้ำตอบเป็นไง รถมันเมื่อกี้มันลอยรู้เพราะอะไรจึงลอยนะ
เพราะมันเบา
มันเบาแล้วทำไงจะให้มัน ไม่ลอยอ่ะ
จาก
เพิ่มน้ำหนักใคร น้ำหนักรถหรือลูกโป่ง
น้ำหนักรถ
น้ำหนักรถอ่ะไปแก้ไขครับ น้องอนุบาลมาดูแล้วเนี่ยเห็นไหมน้องชอบเห็นไหม อ้าวพี่โชว์ความสามารถเลยพี่ๆอ่ะ โอ้ ของแพรไกลมากเลยของเทนด้วย พลันโลดทำไมจึงหมุนลูก อ้าวแก้ไขเลยแก้ไขเลยใครที่เกิดปัญหาอะไรเปลี่ยนรถบางคนเปลี่ยนรถ
อย่าเข้าไป อันไหน
ลองดู
ข้อต่อไอ้
ลองดู
ข้อต่อไอ้
บางคน บางคนรถลอย เพราะอะไร เพราะอะไรลูก
เอาสกเทปมันเบาใส่เอาขึ้นก่อน
ดูอะไรครับ แข่งรถหนูอยากแข่งด้วยไหม อยากแข่งไหมอยากแข่งเดี๋ยวมาเรียนกับครูสุวิทย์นะ เดี๋ยวดูไปก่อนอันนี้ดูไปก่อน ดูไปก่อนดูไปก่อน พร้อมยัง
ตรงสีส้มเหรอ
อ้าว ปล่อยเลย อ้าวแก้ไขแก้ไข โอ้สีเขียวไกลเลยเมื่อเจอปัญหาต้องแก้ไข บางคนเอียงไปด้านซ้ายเอียงไปด้านขวา จะแก้ยังไง ทิศทางการปล่อยการจับสำคัญไหม อ้าวลองปล่อยทีละคนสีเหลืองก่อนสีเหลืองสีเหลือง เนี่ยวิ่งตรงเลยตบมือเพื่อนหน่อย เย้ อ้าวต่อไปใครอีก มาให้ครูสัมภาษณ์เลยมาให้ครูสัมภาษณ์เลย เป็นไงบ้างลูกผลงานของหนู เคลื่อนที่ได้ไกลเลยครูสุพิษเห็นเมื่อสักครู่หนูมีวิธีการยังไง
เราต้องปิด
ปิดตรงไหนลูก
ตรงนี้ค่ะ
ปิดตรงนี้ให้เป็นไง
ให้แน่น
ให้แน่น ตรงไหนอีก
แล้วก็ต้องติดให้รถมันอยู่กับหลอด
ตัวรถกับ หลอดให้มันเป็นไงลูก
ให้มัน
แน่นไหม
แน่น
ให้มันแน่นแล้วเป็นไงลูกโป่งต้องเป่า เล็กหรือใหญ่
เป่า เล็กหรือใหญ่ก็ได้
ถ้าเล็กไปได้ไกลไหม
ไม่ไกล
ถ้าใหญ่ล่ะ
ถ้าใหญ่จะไปได้ไกล
เพราะอะไรจึงไปได้ไกล
เพราะว่ามีลมเยอะ
ลมมันเคลื่อนที่ไปด้านไหนของหนู
เคลื่อนที่ไปด้านหน้า
แล้วลมออกด้านไหน
ออกด้านหลัง
แสดงว่าทิศทางการเคลื่อนที่ระหว่างลมกับ โอ้ไปได้เร็วเลยของใครเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ มันเคลื่อนที่ไปในทิศเป็นไงตรงข้ามกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อลองไปทดลองอีกรอบนึง เป็นไงบ้างลูกเมื่อกี้นี่ครูเห็นไกลเลยอัดไม่ทันด้วย หนูมีการวิธีการออกแบบสิ่งประดิษฐ์หนูยังไง
เป่าให้มันใหญ่
เป่าให้มันใหญ่ แสดงว่าเป่าใหญ่แสดงว่ามันเป็นอย่างไร
มันไปเร็ว
ฮะ
มันไปไกล
มันไปไกลถ้าเป่าเล็กเหรอลูก แสดงว่าอะไรมีผลต่อการเคลื่อนที่ของรถหนู ลม หรืออากาศที่อยู่ภายในอะไรลูก ที่อยู่ภายในอะไร ถ้าลูกโป่งรั่วไปไหม ถ้าลูกโป่งรั่ว ไปไหม ไม่ไปลองไปทดลองไปอีกรอบ ห้ามเลยเส้นลูกปล่อยเด้อ <laughs> ทำไมของน้องอุ๋งไม่ไปลูกเป็นปัญหาเรื่องอะไร
มันหนัก
หนักรถหนักโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยครับ
เอาแล้วมาว่าดิ
ไปแก้ไขเอง ไปแก้ไขเองอ้าวปล่อยเลยลูก ของบารมีไป ของหนูเมื่อกี้ปล่อยแล้วเป็นไงรถเป็นไง
แรงแต่ว่ามันหมุน
หมุนที่มันหมุนน่าจะเกิดจากสาเหตุใด
เพราะว่าหลอดมันน่าจะหนัก
หลอดหนัก หลอดหนักหรืออะไรอีกอะไรอีก อะไรตรงไหนไม่สมดุล
ตรงนี้ครับผม
ตรงไหนลูกอ๋อ ลองไปแก้ไขดิลองไปแก้ไข แข่งกันเลยน้องอ๋อง
หนึ่งชนะดิ
น้องอ๋องกับใคร
เอิร์ธ
น้องเอิร์ธน้องอ๋องกับน้องเอิร์ธดูดิ พร้อมยังพร้อมแล้วบอกครู หนึ่งเอาหลบสิด้านหน้าหลบด้านหน้าหลบลูก ปล่อยเลย ปล่อยเลยเดี๋ยวแตกก่อนเดี๋ยวลูกโป่งแตกก่อน หนึ่ง สองไป ไปลูกไปเร็วๆเยี่ยม ไป เมื่อกี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
รถมันเลี้ยวเข้ากลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิมน่าจะเกิดจากสาเหตุใด
หลอดมันเอียงไปข้างใดได้ข้างหนึ่งครับ
ลองไปแก้ไขดูนะลองไป ใครพร้อมแล้วไปเลยครับ ใครพร้อมแล้วไปเลย ปล่อยเลยน้องเนยลูกปล่อยเลย แสดงว่ารถของหนูมันเป็นไง มันเป็นไงลูก มันหนัก รถน่าจะหนักใช่ไหม ลมไม่พอลองไปแก้ไขดิ พร้อมแล้วปล่อยเลยลูก อันนี้เปลี่ยนรถแล้วใช่ไหม ดูสิ ลองดูลูก ตรงเส้นนะตรงเส้นนะรถอยู่ตรงเส้นนะพร้อมยัง พร้อมหรือยัง วางกับพื้นสิลูก เป็นไงบ้างลูกผลงานของหนูเป็นไง
แรงมาก
แรงมากดีใจไหม
ใจครับ
เพราะอะไร เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น
ครูถามยิ้มมาบอกว่า หลอดหนูยาวเกินไปแต่กรรไกรมันหายแล้ว
อะไร แล้วหนูแก้ไขยังไง
หนูไม่ได้ตัดแล้วหนูเปลี่ยนคันรถเพราะว่า คันมันเบาแล้วมันจะส่ายไป
คันเบาส่ายแล้วไงอีก
คันหนักมันก็จะไม่ไป
ครับแล้วขนาดของลูกโป่งที่เป่าใหญ่กับเล็กมันต่างกันไหม ต่างไหมหนูคิดว่าต่างไหม
ต่าง
ต่างถ้าเป่าใหญ่มันจะเป็นอย่างไร เคลื่อนที่ไปได้อย่างไร
มันรถมันจะ
ไกลหรือใกล้ใหญ่
ประมาณกลาง
ถ้าเล็กล่ะ
เล็กมันก็ ไม่ค่อยไป
ไม่ค่อยไปเลยแสดงว่าเป่าใหญ่หรือเล็กดี
ใหญ่ครับ
ใหญ่โอเคลองไปเทสดูเชิญ จับไว้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลมมาแป๊บหนึ่ง ลมมา เป่าสิลูกเป่า พร้อมยังทีมละ3คน คัดเลือกให้เหลือแค่1คนที่ เจ๋งที่สุดไกลที่สุดให้นักเรียนเลือกเอง พร้อมแล้วก็ปล่อยเองเลยทีมนี้ครับ บิน อ้าวค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ตาปล่อยหรือยังลูก ทีมนี้เอาของออฟเอาของ ทีมที่สองสามทีมนี้สามทีมนี้สามคนคัดเลือกเอาคนที่ดีที่สุดพร้อมแล้ว ปล่อยเลย ต่อไป อย่าเพิ่งปล่อยลูกลมมาลมมา ลมมา
ลูกโป่งรั่ว
อ้าวพร้อมแล้วไปเลย พร้อมแล้วปล่อยเลยลูก อ้าว พร้อมยังลูกพร้อมยัง พร้อมแล้วปล่อยเลยนะ พร้อมแล้วปล่อยเลย พร้อมแล้วปล่อยเลยเยี่ยม ต่อไป ยังพร้อมแล้วไปเลยลูก ไปเลย